สวัสดีค่ะ พวกเราจะมาแนะนำบอร์ดเกมวิศวกรตัวจิ๋วเรื่องความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก บอร์ดเกมนี้นะคะออกแบบมาเพื่อฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์ การคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาไปพร้อมๆ กับการเล่นเกมอย่างสนุกสนาน โดยบอร์ดเกมของพวกเราจะประกอบไปด้วยตัวบอร์ดเกมวิศวกรตัวจิ๋ว ลูกเต๋าจำนวน 1 ลูก ตัวเดินจำนวน 5 ตัว สติกเกอร์สะสมแต้มคะแนนจำนวน 4 ชุด การ์ดพิเศษจำนวน 20 ใบ การ์ดวัดดวงจำนวน 20 ใบ กติกาการเล่น ตารางนับแต้มคะแนน และแบบเฉลยทั้งตัวบอร์ดเกมและการ์ดพิเศษนั่นเอง วิธีการเล่นก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่ผู้เล่นทอยลูกเต๋าและเดินตามจำนวนที่ทอยได้ พร้อมทั้งระบุว่ารูปสี่เหลี่ยมในช่องนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ ถ้าเป็นให้บอกชนิดของรูปสี่เหลี่ยม ถ้าผู้เล่นตอบถูกจะได้รับแต้มคะแนนตามช่องนั้นๆ แล้วแปะสติกเกอร์สะสมแต้มลงในตารางนับแต้มคะแนน ถ้าหากผู้เล่นตอบผิดจะไม่ได้รับแต้มคะแนนและให้ผู้เล่นหยุดเล่นหนึ่งครั้ง หากผู้เล่นตกที่ช่องการ์ดพิเศษให้ผู้เล่นหยิบการ์ดและตอบคำถาม ถ้าหากตอบถูกจะได้รับแต้มคะแนน และเดินหน้าหนึ่งช่อง ถ้าหากผู้เล่นตอบผิดจะให้หยุดเล่นหนึ่งครั้ง หากผู้เล่นตกที่ช่องการ์ดวัดดวง ให้ผู้เล่นเปิดการ์ดแล้วทำตามคำสั่งที่ตนได้ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดเวลา และให้รวมแต้มคะแนนของผู้เล่น ผู้เล่นที่มีแต้มคะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะค่ะ